สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่โรงเรียนที่ 11 ครับ ก่อนหน้านี้ผมได้เข้าไปประสานงานกับโรงเรียน บ้านดงอินตาครับ และตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงโรงเรียนที่ 12 แล้วเพื่อจะชักชวนเข้าร่วมโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อโครงการปลูกเก้าบะขามจำนวน 2,000 ต้นในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย และ โรงเรียนที่ 12 ก็คือโรงเรียนบ้านปะตึง และก็ท่านที่นั่งด้านข้างผมนี่นะฮะนั่นก็คือท่านผอ.ประสงค์อาถรรพ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตะกี้นี่ผมได้พูดคุยรายละเอียดกับผอ.ประสงค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นที่มาที่ไปของโครงการที่เขาต้องการสร้างเครือข่ายโรงเรียนทั้ง 18 โรงเรียนในอำเภอแม่ใจให้มาร่วมกันปลูกเก้าบะขาม เดี๋ยวเขาจะมา ลอง สอบถามความคิดเห็นแล้วก็คำแนะนำจากท่านผอ.ครับว่ามีความคิดเห็นจะได้เกี่ยวกับโครงการอัน G-Folk รักหนองเล็งทราย ต้นไม้มีจื่อที่เสนอไปเมื่อสักครู่นี้พองครับผม
ครับสำหรับหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจเฮานี่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มีการพัฒนาโดยกรมชลประทาน ได้ขุดลอกบริเวณรอบๆหนองเล็งทรายซึ่งได้นำดินเข้าไปถมในบริเวณเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าหนองเล็งทราย
ครับ
ซึ่งบริเวณหลังที่ทางกรมชลประทานได้เอาดินไปถมนะ
ครับ
มันจะต้องรับการฟื้นฟูไม่ต้องมีการปลูกต้นมงต้นไม้ ให้มันใหญ่เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าโดยเฉพาะนกที่อยู่ในหนองเล็งทรายเขาเนี่ยที่มีอยู่ในหนองเล็งทรายเขา
ครับ
เนี่ยนะครับมีจำนวนอยู่มันน้อยกว่า200ชนิด
ครับ
ซึ่ง ตอนนี้ถ้าหากว่าเขาไม่ได้มีการพัฒนา บ่ได้มีการ ปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นโครงการที่ดีของทาง G-Folk Sport รักหนองเล็งทราย นะครับเปิ่นจะได้เอานำ ต้นมะขามยักษ์ไปปลูกจำนวน 2,100 ต้นซึ่งทางโรงเรียนบ้านปะตึงเนี่ยก็เห็นว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่จะต้อง <coughs> ให้ความร่วมมือเปิ่นเพื่อที่จะเอาละอ่อนไป ปลูกดูแลปลูกต้นมะขาม
ครับ
ที่บริเวณที่ได้กล่าวไว้ ซึ่ง ถ้าหากว่าเขาได้ปลูกต้นมะขามแล้วถ้าต้นมะขามมันเติบใหญ่แล้วตรงนี้นะครับ มันละอ่อนเข้าไปปลูกละอ่อนได้มีส่วนร่วมมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเขาละอ่อน ใน แม่ใจเขานี่ก็จะได้มีความภาคภูมิใจในการที่ได้มีส่วนร่วมในการดูแล มาหนองเล็งทรายของเขาโดยเฉพาะในเรื่องของ การสร้างที่อยู่อาศัย ให้กับ สัตว์ โดยเฉพาะนกซึ่งเป็น ที่อยู่อาศัย ซึ่งจะ มองเห็นว่านกก็จะรู้สึกว่า บริเวณที่ละอ่อนไปปลูกนะ ต้นมะขามนะมันจะเป็นที่อยู่อาศัยจะแล้ว มีความปลอดภัย มีความปลอดภัยและก็นกก็จะ มาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากและขยายพันธุ์เป็นจำนวนมากเป็นจำนวนมาก จะทำให้ <coughs> บ้านเฮาโดยเฉพาะบริเวณดังกล่าวเนี่ยมี ความอุดมสมบูรณ์ นอกจากมีน้ำแล้วก็จะต้องมีต้นไม้นอกต้นไม้แล้วก็ต้องมี สัตว์ป่า มันถึงจะอยู่เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งในอนาคตตรงเนี้ย ถ้าหากว่าปลูกต้นไม้ปลูกต้นมะขามเติบใหญ่แล้ว มันก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของนก นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเข้าไปดูไปพอไปแอว มันก็จะเกิดความ ประทับใจ
อืม
นะครับเกิดความประทับใจ
ครับ
ในส่วนของ <coughs> แหล่งท่องเที่ยวบ้านเฮา นะครับ แล้วก็สำหรับการที่เราเอาไปปลูกนะเขาก็จะรู้สึกอนุรักษ์และก็รู้สึกหวงแหน แล้วก็อยากที่จะ สืบทอด แล้วก็จะเป็นการ ลด สร้างปลูกต้นไม้ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์มีความลดภาวะโลกร้อนเป็นประโยชน์กับทางชาวอำเภอแม่ใจเฮาเป็นอย่างดีนะครับทีนี้ในส่วนนี้อยากจะให้ทาง
ครับ
G-Folk นะ
ครับ
มีโครงการตรงเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วจะอยากให้ <coughs> จัดทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กละอ่อนเยาวชนในแม่ใจเฮานี่ได้ไปศึกษา
อืมครับ
ในส่วนของ ตรงหนองที่ได้ทำการพัฒนาต่อไปครับ
ครับผมอ๋อนี่ผมต้องขอขอบคุณ ท่านผอด้วยครับท่านผอประสงค์นี่คือได้แนะนำรายละเอียดกับผมเยอะมากครับตะกี้นั่งอู้กันนี่นอกรอบนี่ท่านได้ให้ความรู้มากมายแล้วก็คำแนะนำในเรื่องของการปลูกนะฮะการดูแล แล้วก็ในเรื่องของการอันเขียนแผนนี่เดี๋ยว ผมจะต้องขอความรู้เพิ่มเติมจากท่านผอเหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้ครับโครงการของ การพัฒนาหนองเล็งทรายโดยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายพยายามจะเขียนแผนขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับ การพัฒนาไปพร้อมๆกันกับแผนงานของหน่วยงานต่างๆรอบๆหนองเล็งทรายตัวนี้โดยเฉพาะทางอำเภอแม่ใจนะครับเนาะ ทั้งสองส่วนเนี่ยก็จะมีการพัฒนาไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ เขียนแผนของส่วนเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายในการดูแลพื้นที่ ท่านผอมีคำแนะนำอย่างฮื้อกับเขตห้ามล่าพ่องครับว่าเวลาเขียนแผนขึ้นมาอยากจะเน้นกิจกรรมอย่างฮื้อเกิดขึ้นในพื้นที่พ่องแล้วก็มีทิศทางในการพัฒนาหนองเล็งทรายไปในทิศทางไหนที่อยากจะให้เป็นครับผม
ครับสำหรับ ในเรื่องของการเขียนแผนนะ
ครับ
สิ่งที่ สำคัญที่สุดเลย G-Folk ต้องเข้าไปประสานงานกับทาง
ครับ
เขต อนุรักษ์เนาะ
ครับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายครับ
เขต อนุรักษ์สัตว์ป่าห้ามล่าสัตว์ป่าหนองแหลงสาย
ครับ
ไปอู้คุยพูดจานำเสนอโครงการให้กับเปิ่นทางโรงเรียนเนี่ยอยากจะฮื้อโดยเฉพาะนี่โรงเรียนเนี่ยเพื่ออยากจะฮื้อมีแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ละอ่อนได้ไปศึกษาธรรมชาติศึกษาในเรื่องของระบบนิเวศวิทยาหนองแหลงทรายเขาว่ามันมีสัตว์อะไรอย่างห้องแล้วมันอยู่ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรมันปึ่งปาอาศัยอะไรยังละอ่อนจะได้เรียนรู้เป็นความรู้และก็อนุรักษ์และห่วงแหน
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่ จะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
อันนี้คือเป็นอันข้อแนะนำที่อยากให้
ครับ
ทาง G-Folk กับเขตห้ามล่าได้เอาไปลงไปในแผนนะครับเนาะ
ครับลองไปแผนโดยเฉพาะทำศูนย์เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนในอำเภอแม่ใจเฮาได้เรียนรู้นะครับ
จากที่ผมไปอู้พูดคุยหลายๆโรงเรียนมาก็หลายๆโรงเรียนก็อยากจะให้เกิดแหล่งเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้ไปศึกษาธรรมชาติ ระบบนิเวศภายในหนองของเขานะฮะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ ควรที่จะให้ เยาวชนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษาให้ได้มากที่สุด
ครับ
เพื่อ ปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์กับเด็กๆตัวนะครับเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ครับผมแล้วก็อัน อย่าลืมนะครับโครงการนี้ทำ เป็นโครงการประเดิมน้ำรองเลยปลูกเก้ามะขามถ้าจะได้ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครับบ่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าหรือว่าเป็นผู้ปกครองของน้องๆทุกๆโรงเรียนนะฮะ โครงการนี้ต้องการแรงสนับสนุนจากทุกๆท่านในเรื่องของการใช้งบประมาณในการปลูก ต้นมะขาม 2,000 ต้นนี้ลงไปในพื้นที่นะฮะซึ่งการสนับสนุนนะครับทาง G-Folk ได้กำหนดไว้ต้นละ149 บาทเป็นโครงการปลูกต้นไม้เพื่อ มีการสลักชื่อของทุกๆคนที่สนับสนุนมาเนี่ยลงบนต้นมะขามทุกต้นเพราะฉะนั้น 2,000 ต้นนี่จะมีชื่อของผู้สนับสนุนหมด และที่สำคัญ เด็กๆที่ไปปลูกจะเจริญเติบโตไปพร้อมกับต้นมะขามและในอนาคตต้นมะขามหมู่นี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับว่าเป็นทรัพย์สมบัติของน้องๆตัวเอง
อืม
เป็นเจ้าของต้นมะขามที่อยู่ในหนองเลงไซไปพร้อมๆกัน
อืม
และผมเชื่อว่าถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จพื้นที่ของหนองเลงซ้ายที่เป็นกองดิน ขนาดใหญ่ นะฮะถ้าทำได้อย่างต่อเนื่องป่าของหนองเลงซ้ายจะฟื้นขึ้นมา อย่างแน่นอนนะครับโดยที่บ่จะมีแค่ต้นมะขามแน่จะต้องมีพืชแหมหลายชนิดต้นไม้แหมหลายชนิดทั้งเป็นต้นไม้ ป่าอนุรักษ์ ต้นไม้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจ
อืม
ต้นไม้ที่เป็น ที่อยู่อาศัยอาหารของสัตว์ป่าหรือนก ก็จะต้องเกิดขึ้นระบบนิเวศเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและที่สำคัญก็ ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆหลายๆส่วนเอามาประกอบกันเป็นส่วนใหญ่ผมก็ต้องขอขอบคุณ ผอ.ทุกๆโรงเรียนนะครับที่ให้การสนับสนุนตอนนี้เป็นโรงเรียนที่12แล้ว ก็โดยเฉพาะวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณแหมครั้งหนึ่งครับสำหรับท่านผอ.ประสงค์อาถรรพ์ครับผม
ครับผมครับครับ
และหวังว่าโอกาสต่อๆไปเราจะได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนทุกๆโรงเรียน ในการทำโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อแหมครั้งหนึ่งนะครับผม สุดท้ายนี่ผอ.อยากจะ ฝากอะไรอย่างถึงท่านผู้ชมแหมสักน้อยก็ครับ
ครับอยากจะให้หมู่เฮาทุกคนในอำเภอแม่ใจนะได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันอนุรักษ์บ่ว่าจะเป็นเอาจากความคิดเห็นก็ความคิดความอ่านหรือว่าอาจจะใช้การสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับในส่วนของโรงเรียนก็พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยจะเอาละอ่อนเข้าไปร่วมโครงการในการที่จะปลูกต้นไม้ โดยเฉพาะมะขามยักษ์ที่มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนที่บริเวณ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่า
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับผมสวัสดีครับ
หนองเล็งทราย ครับผม ครับสวัสดีครับ